นี่นกเขาชวานะครับเพื่อนๆ เขาชวา เขาชอบถ่ายรูปครับ เขาจะมาให้ถ่ายรูปประจำครับผม นะครับ ถ้ามานั่งตรงนี้เขาจะแอบมาแล้วก็จะมาเกาะให้ถ่ายรูป ใครมาเขาก็ให้ถ่ายครับผม ลงมาแล้ว ก็จะมาหากิน เศษข้าวครับ ข้าวที่เขาจะมาล้างแล้วเขาก็สาดไปให้กิน แต่ถ้าตั้งใจเอาข้าวไปวางไว้เขาไม่กินนะ ก็เคยเอาข้าวไปวางไว้เขาจะไม่กิน แต่ถ้า ข้าวติดถ้วยอย่างนี้เทน้ำใส่ แล้วก็สาดไป เขาก็ จะมากินครับ นี่ครับเดินเข้ามาแล้วครับ เดินเข้ามาใกล้แล้วครับผม